สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี baokileng channel นะครับมื้อนี้บ่าวกิแหล่งจะพาพี่น้องล่องเรือนะครับ พี่น้องเที่ยวแรกเลยนะครับ ตอนนี้จากท่าเรือวัดอรุณนะครับ เที่ยวแรกก็ ถือว่าคนก็ยังบ่เยอะปานใดนะครับ พี่น้องสำหรับวันที่หนึ่งมกราวันปีใหม่นะครับ สุขสันต์วันปีใหม่กันสุขสุขคนเด้อครับ พี่น้องขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองกันทั่วหน้านะครับสำหรับปีใหม่นี้บ่าวกิแหล่งก็บ่มีหยังหลายขออวยพรให้พี่ๆน้องๆจังซี่ล่ะครับ นี่ครับ สำหรับวัดอรุณเที่ยวแรกนะครับ เห็นได้นะครับ พี่น้องในวัดแน่นแล้วครับ แน่นแล้วครับตอนนี้ บ่าวกิแหล่งสิเดินทางไปวัดพระแก้วบ่ฮู้ว่าสิเข้าได้บ่นะครับ เบิ่งครับหน้าน้ำเรือเริ่มเต็มแล้วนะครับ พี่น้องหน้าน้ำที่นี่นะครับ เพียบแล้วนะครับ โอ้นะครับเพียบเพียบ นี่เรือออกแล้วนะ เรือลำเล็ก ผู้โดยสารไม่เกินสามสิบสองคนนะครับผู้โดยสารไม่เกินสี่สิบคนนะครับลำนี้ เริ่มแล้วนี่แหละครับพี่น้องความสวยความงามความมหัศจรรย์ของสายน้ำแห่งนี้นะครับ Amazing Thailand นะครับ เบิ่งครับโอ้เรือเล็กก็มีนะครับพี่น้อง มื้อนี้คลื่นน้ำแรงอยู่นะครับเรือเล็กสิ สิไหวบ่เนาะเรือเล็กนะครับ ครับเมื่อเรือมาถึงหน้าวัดอรุณนะครับวัดอรุณเที่ยวแรกวันนี้นะครับ สำหรับวันที่หนึ่งมกรานะครับพี่น้อง เห็นได้นะครับ ครับในวัดก็เริ่มเพียบแล้วนะครับพี่น้อง เต็มแล้วนะครับสำหรับวัดอรุณนะครับ แขกหรือว่านักท่องเที่ยวมาร่วมทำบุญวันปีใหม่นะครับต้อนรับปีใหม่นะครับรับโชครับชัยมาขอพรนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ บ่าวกิแหล่งก็จะเดินทางไปวัดพระแก้วก่อนเนาะวัดอรุณยังบ่ทันไปนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง ข้างๆนะครับพี่น้องพวกที่ผู้ที่จะเดินทางไปวัดโพนะครับก็เริ่มลงเรือขยับมาอีกแล้วนะครับพี่น้องเบิ่ง เริ่มเต็มแล้วนะครับมาแต่วัดพระแก้วเต็มแล้วเรือเที่ยวแรกนะครับวันนี้สิบโมงนะครับขณะนี้สิบนาฬิกานะครับพี่น้อง เที่ยวแรกนะครับเที่ยวแรกเที่ยวแรกนะครับ เบิ่งครับโอ้ยนะครับเห็นได้นะครับความสวยงามความศิวิไลซ์นะครับ ความปังของนักท่องเที่ยวมากมาเที่ยวเมืองไทยนะครับพี่น้อง ว้าววัดอรุณนะครับเที่ยวแรก เที่ยวแรกยังขนาดนี้นะครับพี่น้อง โอ้เสียดายกล้องมันย้อนแสงอะครับ เที่ยวแรกยังเต็มแล้วนะครับพี่น้องวัดพระแก้วบ่รู้สิเข้าได้บ่นะครับตอนนี้ หน้าน้ำแถววัดพระแก้วตอนนี้นะครับพี่น้องเห็นได้มีแต่เรือโดยสารเพียบนะครับ
ท่าช้าง ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป เรือข้ามฟากมาจากระฆัง
ว้าวนะครับเรือเล็กๆนะครับพี่น้องคือน้ำก็แรงอยู่เด้อมื้อนี้
Next pier ท่าช้าง Change here for วัดระฆัง Ferry Alight here for the Grand Palace.
นี่แหละครับพี่น้องสิ่งที่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยว เห็นบ่ครับพี่น้องนั่งเรือชมวิวก็สวยแล้วนะครับเรายังไม่ได้เข้าไปข้างในข้างนี้ก็สวยแล้ว ลมก็แรงแรงนะครับวันนี้
ท่าช้าง ท่าช้าง สำหรับผู้โดยสารที่ถึงท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ท่าช้าง ท่าช้าง For passengers arriving,
ท่า ช้างครับพี่น้องท่าช้างเพื่อ จะวัดพระแก้วครับ
please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
Und dann wieder nach, nach dem Zweiten Weltkrieg wollte England Russland angreifen und Russia, aber Amerikaner sagten, nein, ihr wollt immer denselben Fehler machen. Amerikaner sagt, nein, das ist ein Muss. Thailand der, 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 der
ขณะนี้เรือเดินมาถึงท่าช้างแล้วครับพี่น้อง ผมว่าบ่รู้ว่าสิเข้าได้หรือบ่นะครับสำหรับวัดพระแก้ววันนี้ น่าสิเพียบแน่นอนนะครับ โอ้ยนะครับพี่น้องมาความมืดแดดมืดแดดนะครับ ท่าช้างไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่านะครับ พี่น้องเดินทางเข้าท่าช้างนำกัน
เป็นการเซฟอย่างหนึ่ง
นักท่องเที่ยวเยอะมากแล้วนะครับพี่น้องเยอะเยอะจริงๆนะครับตอนนี้ แก้ววันนี้บ่รู้ว่าสิเป็นแนวใดนะครับ สำหรับวันที่หนึ่งมกราคม ทางเขาเรือก็ต่อแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้
อ๋อโอเคโอเค
ครับพี่น้อง แน่นแล้วนะครับท่าช้างนะครับ
จ้าจ้า
พี่น้องสำหรับวัดพระแก้วโอ้ยนะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ทั้งนั้นเลยนะครับ เบิ่งท่าช้างนะครับพี่น้องพารอเบิ่งท่าช้างจักหน่อยที่พักคอยที่ไปวัดอรุณนะครับก็เห็นได้นะครับพี่น้องแน่น แน่นนะครับแน่นแน่นเต็มเลยนะครับที่พักคอยที่นี่ เห็นบอกครับพี่น้อง นี่
อ๋อเขามีไปทัวร์หลายวัดอะลูก
แน่นครับ ที่พักคอยนะครับ ทางนี้ครับโอ้ยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเดินเรือมาจากวัดอรุณมาท่าช้างบ่าวกิแหล่งกับบ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถูกใจยังไงก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวกิแหล่งเออเพื่อเป็นการกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะครับ ท้ายคลิปนี้บ่าวแหล่งขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ